สวัสดีครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ไอ้พวกที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือแกงไส้เลื่อนสะเทือนติ่ง ส่วนในหัวเหม่งที่ยืนนำหน้า มันชื่อไอ้ติ่ง คู่เนี่ยผมเองครับ เห็นหัวเหม่งชื่อเก๊กที่เดินมาไหม มันไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนหรอก มันชื่อไอ้แปงน้องผมเอง ดูหน้ามันดิ แม่งโคตรกวนเลย
พวกมึงมาแค่นี้เหรอวะ
สาม
กูจะไม่รู้แต่ว่ากูไอ้สัตว์มึงไปท้ามันดิ
สาม ขวาขวา
พวกมาแค่นี้เหรอพวกกูมาแค่นี้พวกกูมึงลงได้
สาม สาม
ว้าวแล้วพี่มึงเหรอวะ
สาม สาม
ยังไม่เห็นเลยวะไอ้สัตว์มึงท้ามัน
สาม สาม
แล้วเพลงอะ
สาม
อย่างพวกมึงอ่ะมันต้องดึงพี่กูหรอก
สาม สาม
ว้าวหาพ่อมึงเหรอ
สาม
แม่งเล่นพ่อว่ะ
สาม
กูแม่งเลยปะ
สาม
ลุย
สาม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
สาม สาม
ดาวพ่องยังไงเลยวะ
สาม
เฮ้ยเอาไงดีวะ
สาม
หน้าตาละหล่อเอาหล่อเอาเป็นไงละหล่อจริงหล่อจังชีวิตจะพังก็เพราะเงินมันไม่มีก็เพราะเงินมันไม่มีแล้วเธอก็ไม่มา เธอก็ไม่มา
สาม สาม สาม
ใช้ชีวิตให้คุ้มใช้มันไปให้เหลือ มันมีแค่ไหนก็ใช้ใช้ให้คุ้มเฉพาะเรื่องดี ถ้าคิดว่าดีก็ทำมันไป โว้ เก่าไม่เก่าไม่รู้ ดูเอาเองเถอะพี่น้อง จะเจ๊งไม่เจ๊งต้องลองเข้ามาวัดมาชนได้เลย ไม่เคยจะเกรงจะกลัวหน้าไหน ขาใหญ่ก็เชิญเข้ามาเอาลุยเข้าไปเซ่ไม่ชิงไม่หนีไม่ถอยใจเรามันนักเลงยึดไปจนหยดสุดท้ายโว้ ไว้เป็นต้องไว้ลายลูกผู้ชายต้องไว้ชื่อ แป้งแป้งแป้งให้เรื่องลือให้รู้ว่าเรานั้นคือ นักเลงขาสั้น
ผู้ชายไม่ได้วัดที่ไข่
สาม
ผู้ชายไม่ได้วัดกันที่ไข่หรอกเว้ย
สาม
เขาวัดกันที่นี่
สาม
หัวนมเลยครับพี่
สาม
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ย ซ้ำ
แตกเลย พี่ทำไมตีดังจังไอ้สัส
ซ้ำ
ซ้ำที่เลือดออก
ซ้ำ
ปากกูแตกเลย
ซ้ำ ซ้ำ
เฮ้ยแป้งกลับมาวะพี่กลับไปก่อนเลย ผมกับเพื่อนๆจะไปสยามกันต่อ
ซ้ำ
เฮ้ยดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย
ซ้ำ
มีเป็นห่วงรู้เปล่า
ซ้ำ
พี่บอกมีว่าผมจะกลับไปเร็วๆ
ซ้ำ ซ้ำ
เฮ้ยนั่นมันแกงไส้เลือดนี่วะ
ซ้ำ
พี่พวกไอ้แปงมาว่ะ
ซ้ำ
เล่นแม่งเลย
ซ้ำ
ลุย
ซ้ำ ซ้ำ
ดูตามมาตาเรือเนี่ย เสียชื่อแก๊งเราหมดเลย
ซ้ำ
ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกมันขำเพี้ยอะไรกัน ซ้ำ
พวกมึงขำเพี้ยอะไร
ซ้ำ
พวกมึงขำเพี้ยอะไร
ซ้ำ
เอาไงดีวะเฮ้ยพวกนี้ไม่พ้นหรอก
ซ้ำ สองซ้ำ
อ๋อมาเยอะกันซะด้วยเอาไงว่ากระดิ่งแมว
ซ้ำ ซ้ำ
ไม่จัดเต็มว่ะ
ซ้ำ
เฮ้ยจัดไปเลย